มาเลยครับ เรามาดูกันว่า เรามาเปิดหัวกับฮานอย ฮานอย อ.ดงนาเพลิน และก็มีลาวพัฒนา อ.ดงนาเพลิน ลาวทั่วไป อ.ดงนาเพลินครับ เปิดหัวกับ อ.ดงนาเพลิน แล้วเรามาอีกครับ มาดูว่าแนวทางลาวพัฒนา หรือว่าแนวทางลาวพัฒนาของพระอาจารย์นิรุต หรือว่า อ.สุรเกียรติครับผม อ.ดงนาเพลินครับ บอกง่ายๆ เนาะ จะอยู่ด้วยกันครับผม จะอยู่ด้วยกันครับผม เราเปิดหัวกับรัฐบาลไทยก็จะมีนะครับ วันนี้รัฐบาลไทยอย่าลืมนะครับ ชอบก็เบิ่งครับ เป็นชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นแนวทางลาวพัฒนา อ.ดงนาเพลินครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม เปิดหัวกับลาวพัฒนา อ.ดงนาเพลิน จะมี 3 อย่างครับ มีลาวพัฒนาฮานอยทั่วไปของพระอาจารย์นิรุต แล้วก็ลาวพัฒนาฮานอยทั่วไป ลาวทั่วไปของอาจารย์ดงนาเพลินครับ จะอยู่ในที่เดียวกันนี่แหละครับ เอา จะอยู่ในคลิปเดียวกันครับ ก็มี FC ต่างๆ บอกว่าให้แมวน้อยจับให้หน่อย ให้แมวน้อยจับให้หน่อยครับ แต่ตอนนี้แมวน้อยไม่มีอาหาร แมวจะตายหมดแล้วครับ นี่แหละครับ สงสารเด้อครับเด้อ แนวกินแมวน้อยบ่มี อาหารแมวน้อยบ่มีครับ วัดกาดเข็นจังซั่นก็บ่เชื่อก็มาเบิ่งเอาครับ บ่เชื่อเนาะครับเนาะ เอา มาเบิ่งครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ นะ มาดูกันครับ เปิดหัวกับอาจารย์ดงนาเพลินครับ แล้วเราจะไปเปิดหัวกับ จะไปดูกับอาจารย์นิรุตและรัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินครับ จะทำเป็นคลิปยาวๆ อีกจะคลิปหนึ่งครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเด้อ เรามีคลิปให้ดูครับ ทางวัดดงนาเพลินครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ มาเลยครับ 26/12/68 26/12/68 ครับ แล้วฮานอยทั่วไป ฮานอยทั่วไปครับ ฮานอยทั่วไป แล้วก็ลาวพัฒนา ลาวทั่วไปครับผม ฮานอยทั่วไป ลาวทั่วไป ลาวพัฒนาครับผม อ.ดงนาเพลิน 9 194 194 94 1914 แล้วก็ 9861618 ครับ เย็นนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นแนวทางเปิดหัวกับ อ.ดงนาเพลินก่อนครับ รอบนี้ครับ แล้วจะไปดูของอาจารย์นิรุตครับผม นี่นะครับ เลยนะครับ เอาไปดูครับ ไปดูของพระอาจารย์นิรุตครับ บัตรครับ นี่ครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาของพระอาจารย์นิรุตมานะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ แนวทางลาวครับ ลาวพัฒนาครับ เพิ่นเขียนสั้นๆ นะครับเนาะ แนวทางลาวพัฒนา 26/12/68 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 679 679 67 79 969 ครับผม 16 19 68 ครับ เป็นของพระอาจารย์นิรุต อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับ นี่ครับ เอาเบิ่งเอานะครับเด้อ เป็นแนวทางลาวพัฒนาฮานอยทั่วไปของพระอาจารย์นิรุต ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ ดูกันเป๊ะๆ ดูกันเนื้อๆ ดูกันตรงๆ ไปเลยครับ เมื่อวันพุธครับ ของอาจารย์นิรุตเข้า 92 หรือว่า 29 ตรงๆ ครับผม นี่นะครับ 92 ตรงๆ ครับ ของพระอาจารย์นิรุตเข้าลาวพัฒนาครับผม ครับ เอา ดูเลยนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะผม เป็นแนวทางของลาวพัฒนาของพระอาจารย์นิรุตครับ อย่าลืมนะครับ มาแล้วครับ นะครับ โทรเหมือนเดิมครับ โทร อ.นิรุตครับผม 098 504 4526 ครับผม ครับ เบอร์โทร อ.ดงนาเพลินก็มีเหมือนเดิมครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะไปติดตามรัฐบาลครับ รัฐบาล อ.ดงนาเพลินครับ ครับ โอ้ย เห็นขึ้นมาก็จะขึ้นมานำกันหมดเลย เอา ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเด้อ นี่นะครับ เป็นแนวทาง ต่อไปเขาจะไปเบิ่งลายแนวทางครับ ไปเบิ่งแนวทางของรัฐบาลไทยครับ รัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินครับ เรามาดูความฝันครับ นี่ครับ มาแล้วครับ รัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินครับ มาเต็มพิกัดแล้วครับผม แค่นี้เองครับ รัฐบาลไทยครับผมมาแล้ว อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม อ่อนแอเลียแท้อยากนอนบ่เฒ่า พ่อซอยอยู่ตลอด เป็นแนวทางรัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลิน อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ฝันว่ามีแม่ลูกอ่อนเอาลูกมาให้ปัวครับ เอาลูกไปรักษา เอ้า เอาเราบ่ลูกละ โอ้ บาดนี่ครับ ผมมาแต่สี่บาทนี่ ตัวน้อยๆ คือดื้อแท้บาดนี่ โอ้โห โอ้ ครับ ผมนะครับเด้อ โอ้ ดื้อโพดนะครับเนาะ มาแต่ไสบุนี่ครับ ไปแล้วพุ้นเนาะ <laughs> มันขี่บาทเดียวไปอาลาเลยครับ เอา เรามาแต่ไสบุครับ มาแต่เล่นแต่เที่ยวครับ เอา แนวทางรัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ฝันดีฝันเด่นครับผม ฝันว่ามีผู้หญิงเอาอุ้มลูกมาให้รักษาครับ ให้กำมือครับ ให้ทำมือครับ ให้ทำเป็นรูปมือ ให้ทำเป็นมือแล้วไปแตะที่หน้าผากครับ ว่าลูกเขาจะหาย เขาบอกว่าทำให้ได้ 3 4 3 2 4 3 2 4 หรือว่า 234 ครับผม เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ อู้ จะกี่ว่าไหนนะครับเนาะ เอา ค่อยบอกค่อยสู่กันฟังไปเนาะครับเนาะ กันบ่บอกว่ายังสู่กันฟังกะ มันบ่ดีปานใดครับเนาะ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อ.ดงนาเพลิน โทร 0926423168 ครับ บางทีก็ได้รับ บางทีก็ไม่ได้รับครับ อ.ดงนาเพลินก็ได้นะครับเนาะ เพิ่นก็ค่ายากเนาะ เอา เป็นไปไปมาๆ ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม มีสามรายการครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ คลิปยาวๆ คลิปยาวๆ กันครับผม ว้าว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  แมวน้อยเอาพี่แล้วครับบัด